สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก
สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดสมุทรปราการ โดยวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์อาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix It Center เทศกาลปีใหม่ พศ สองห้าหกเจ็ด ที่ พี ที ที Station ปตทแพรกษาชินธนวัฒน์ พี ที ที Lifestyle Mall คอมมูนิตี้มอลล์ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจังหวัดสมุทรปราการ โดยวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรม โครงการศูนย์อาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix It Center เทศกาลปีใหม่ พศ สองห้าหกเจ็ด โดยมีนายอำนวยบุญริ้วนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการและมีจ่าสิบเอกดรสมพรชูทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ พร้อมด้วยนายอดีตสุขดิตรองนายกเทศมนตรีตำบลแพรกษาสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานปภจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ตำรวจงานด้านจราจรชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรบางปูงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ตลอดจนคณะกรรมการดำเนินงานคณะครูนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มีนโยบายในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างค่านิยมปรับภาพลักษณ์การอาชีวศึกษาและเพิ่มพูนทักษะประสบการณ์ให้กับนักเรียนนักศึกษาจากการเรียนรู้ในสถานที่จริงสถานการณ์รวมทั้งปลูกฝังในเรื่องการมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมมีความรับผิดชอบต่อสังคมและเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาจึงได้จัดให้มีศูนย์อาชีวศึกษาช่วยเหลือประชาชน Fix It Center ในช่วงเทศกาลปีใหม่ขึ้นโดยวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อประชาสัมพันธ์การใช้รถใช้ถนนด้านวินัยจราจรขับขี่ปลอดภัยขับรถด้วยความไม่ประมาทลดการสูญเสียเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุ สอง เพื่อให้ประชาชนที่ใช้รถเดินทางตามเส้นทางถนนสายหลักและสายรองได้เตรียมความพร้อมของรถที่ใช้ในการเดินทางโดยนำรถมาตรวจสภาพเตรียมความพร้อมของรถยนต์และรถจักรยานยนต์เบื้องต้น สาม เป็นการลดรายจ่ายของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนต้องออกเดินทางในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นอกจากนี้ยังมีบริการจุดพักรถพักคนบริการกาแฟน้ำดื่มน้ำเย็นและยาเวชภัณฑ์ตลอดจนใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในในการพัฒนาทักษะให้นักเรียนนักศึกษามีความสามารถในการปฏิบัติงานมีประสบการณ์สมรรถนะและความพร้อมในการสร้างช่องทางด้านการประกอบอาชีพบริการยานยนต์เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพื่อยกระดับความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการสร้างประโยชน์ต่อสังคม
ธันวาคมจนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จะได้พบกับน้องๆ
รู้ว่ามีแต่น้ำมันไหลรถเครื่องรถใหญ่อย่างเดียว
แล้วเราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะครับในการเปิด ศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วย
วันนี้นะครับเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ก็ได้มาตั้งจุดอำนวยความสะดวกให้กับ ประชาชนในพื้นที่นะครับ ผมในนามนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่นะครับ ก็ ขอ ส่งคำอวยพรนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ขออำนวยอวยพรให้กับ ผู้ที่สัญจรผู้ที่เดินทางนะครับ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่และ นอกพื้นที่นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับในเทศกาลปีใหม่นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา และขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
Audio Jungle.